วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 7 ประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางอุดมรักษ์ สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาขอความเห็นชอบปรับแผนปฏิบัติการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การปรับลดประมาณการรายจ่ายกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และปรับตัวชี้วัดตามบันทึกข้อตกลงการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่างตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีบัญชี 2565 และรับทราบผลการอนุมัติเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสหกรณ์ออมทรัพย์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันจำกัด รายงานผลการดำเนินงานตามคำพิพากษา กรณีสหกรณ์ออมทรัพย์คริสตัลจำกัด รายงานผลการปฏิบัติงานด้านการเงิน การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ และภารกิจของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ไตรมาส 3 ประจำปีบัญชี 2564 ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การขยายระยะเวลาการติดตามประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน